สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะทุกคนค่ะโปรดต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แต่ไม่ให้ไม่เป็นไรค่ะหรือว่าอยาก support แม่หมอก็จิ้มที่ลิงก์เลยนะคะซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้นะคะทุกคนรวยๆเฮงเฮงเฮงปังๆนะคะตลอดทั้งปีหกแปดเลยนะคะทุกคนวันนี้เป็นวันได้วันไหว้ใช่ไหมคะพรุ่งนี้ก็เป็นวันเที่ยวเป็นวันขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอ่ะนะคะวันนี้มีหลายคนเราอ่านเม้นต์แล้วบอกว่า แม่หมอทำวันอื่นได้ไหมที่จุดธูปให้สัมภเวสีวันไหนก็ได้ค่ะเอาที่เราเลิกสะดวกนะทุกคนนะคะทำบุญอย่าไปเคร่งมากนะคะเอาที่เลิกสะดวกจิตใจเราต้องผ่องใสไม่ใช่เราอยากไปวันนี้แล้วจิตใจไม่ผ่องใสมันก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเอาที่เลิกสะดวกก็ได้ค่ะทุกคนนะคะมาค่ะนะคะค่ำคืนนี้เนื่องจากเป็นวันเฮงๆเป็นวันรวยๆของทุกคนบางคนได้แตะเอียวันนี้เฮงๆปังๆนะคะและที่สำคัญนะคะทุกคนอยากอยากจะได้นะคะพรจากเทพองค์หนึ่งเราก็เลยตั้งชื่อว่านะคะข้อความหรือพรนะคะที่คุณไปขอจากเทพไฉ่ซิงเอี๊ยะที่ท่านประธานมอบให้คุณแน่นอนถ้าคนจีนนะคะไหว้องค์แรกเลยก็คือจะต้องไหว้ องค์ไฉ่ซิงเอี๊ยะเทพเจ้าแห่งด้านโชคลาภแห่งความมั่งมีสีสุขนั่นเองค่ะเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะนะคะความมั่งมีความมั่งคั่งความร่ำรวยคุณไปดูนะคะในติจูเอียะของคุณนะคะจะเป็นเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะนั่นเองขอตรงนั้นก็ได้นะคะทุกคนและนี่คือนะคะท่านจะประทานพรโชคลาภอะไรมาให้คุณสิ่งที่คุณขอจะสำเร็จไหมนะคะและนะคะท่านอยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะก่อนที่คุณจะนะคะได้รับจากท่านนะคะและท่านมองคุณเป็นแบบไหนนะคะณในเวลานี้นะคะสิ่งที่คุณขอไปจะสำเร็จไหมคะ ขอบคุณค่ะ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 ทุกคน สาธุสาธุสาธุทุกคนนี่คือนะคะนี่คือไฮโรแพนท่านมาบอกตรงๆท่านมาบอกตรงๆเลยค่ะทุกคนค่ะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะนะคะนี่คือไฮโรแพนนะคะไม่ว่าคุณจะขอสิ่งไหนคุณเตรียมเฉลิมฉลองได้เลยค่ะนี่คือสามถ้วยความสำเร็จฉ่ำๆความสำเร็จฉ่ำๆเลยค่ะทุกคนค่ะนะคะนี่คือสามถ้วยเตรียมตัวเฉลิมฉลองชัยชนะนะคะยิ่งคุณมีขึ้น Higher Self ที่ดีมีพลังบวกที่ดีมารับพลังบวกกับแม่หมอทุกวันบางคนรับนะคะเราอ่านคอมเมนต์นะคะ รับวันนี้ไม่คิดว่าตัวเองจะได้งานแบบนี้ มีคนบอกว่าเข้ามาทำงานเลย เขาก็ตื่นเต้นมากเลยบอกว่าว่าแม่หมอไม่คิดว่านั่นแหละค่ะ พลังงานดีๆ ถ้าคุณมีพลังงานดีๆ แป๊บเดียวมันก็จะได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะทำพลังงานตัวเองจิตใจตัวเอง ตื่นเช้าขึ้นมา หรือว่าตอนนอนหลับนะคะ ให้มีพลังงานบวก ยิ่งมาฟังแม่หมออย่างเงี้ยค่ะ หรือฟังบอดแคสต์ หรือฟังพลังงานที่เชิงบวกนะคะ ก่อนนอนแล้วคุณจะมีแต่ความสุข นั่นเองค่ะ นี่คือท่านบอกว่าท่านมาอวยพรให้คุณและท่านมามอบพรให้คุณโดยตรงนะคะ คนที่ขอแม่หมอวันนี้ไม่ได้ขอไปขอวันอื่นได้ไหมคะ เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะอยู่ที่ไหนคะ ถ้าเป็นคนจีนที่ตีจูเอียะคุณนั่นแหละค่ะ หรือว่าถ้าวัดเล่งเน่ยยี่นะคะ วัดมังกรกัลยาวาสนั่นแหละค่ะ และก็วัดไหนก็ได้ค่ะนะคะ ท่านเป็นเทพเจ้าแห่งด้านการเงินแห่งด้านโชคลาภนะคะ แต่ถ้าไป วัดเล่งเน่ยยี่หรือว่าวัดมังกรทองที่เยาวราชนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปที่ตู้ยาใคร มันจะเป็นแบบว่าบริจาคตู้ยาใครที่เป็นโรคป่วยอะไรอย่างเงี้ย ให้บริจาคตรงนั้นนะคะ แล้วคุณจะหายเจ็บหายป่วยนะคะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ ณ ในเวลานี้นะคะ ท่านจะบอกอะไรคุณคะนะคะ สิ่งใดที่ท่านอยากจะบอกคุณ ท่านมองคุณในเวลานี้เป็นอย่างไรคะ มาค่ะ ขอให้ทุกคนนิ่งนะคะ แล้วเพ่งตรงมาที่ไพ่นะคะ ทุกคน ท่านบอกว่าอีกไม่นานคุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองพลังงานที่ดีจะนำพาให้แต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ เราขอใบแรกเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 การงานโชคลาภเราไม่เคยตั้งแต่เราเปิดไพ่มา เราไม่เคยเอาไพ่ใบแรกมาขึ้นใบแรกเลย นี่คือครั้งแรก ตั้งแต่เราเปิดคลิปมานะคะ ตั้งแต่เรามาเป็นแม่หมอ เราไม่เคยหยิบไพ่ใบแรกเลย นี่คือครั้งแรกในการหยิบไพ่ใบแรก ใบอยู่ข้างบน ใบข้างบนนั่นเอง นี่คืออะไรคะ นะคะ นี่คือความสำเร็จในด้านการงานนะคะ ปัง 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 ปังปุริเย่ ถ้าคุณไปขอความสำเร็จการงานเมื่องานนี่ไม่ใช่งานธรรมดาโปรเจกต์เมกะโปรเจกต์ที่คุณกำลังจะลงมือทำ คุณขอพรท่านให้ท่านได้นะคะ ส่งพรให้คุณให้คุณได้สำเร็จได้เป็นได้รับเมกะโปรเจกต์ครั้งนี้แน่นอนไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ คุณได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่ง ถ้านะคะ ถ้ารับราชการเนี่ย เป็นระดับแบบนายกรัฐมนตรีได้เลยนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้เป็นนะคะ ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดนั้นในเวลานี้จิตใจคุณฟูฟ่อง มันมีแรง มันมีแรงฮึด มันอยากจะทำ อยากจะลงมือ ให้คุณลงมือเลยค่ะนะคะ ณ ช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดสำหรับคุณ คุณเป็นคนเก่งนะคะ วาจาทุกสิ่งทุกอย่างคุณมีพร้อมแล้วค่ะ ในตัวตนของคุณท่านบอกว่าดึงมันออกมาใช้และลงมือทำ อย่า นะคะ อย่ารอให้คนอื่นเขามาทำก่อนคุณ นั่นเองนะคะ โอ้โห ไพ่ใบแรกก็ออกมาดีเลยค่ะ ทุกคนนี่คือคิงถือไม้เท้านั่นเองความสำเร็จในด้านการงาน ความยิ่งใหญ่ในด้านการงานที่ท่านจะมอบความสำเร็จให้คุณนั่นเองนะคะ นะคะ ต่อค่ะ แล้วท่านอยากบอกอะไรอีกคะ Page of Coin ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ Page of Coin คือ เมื่องานเด่นเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามา นี่คือคุณจะได้เห็นช่องทางทางด้านหาเงินของคุณ ช่องทางทางด้านนี้เป็นเมกะโปรเจกต์ เป็นโปรเจกต์ เป็นอะไรที่มันนำพาให้คุณได้มีการเฉลิมฉลอง ได้สมปรารถนาตามที่คุณรอคอย นั่นเองนะคะ แต่การรอคอยครั้งนี้จะต้องทำด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ ลงมือทำนั่นเองนะคะ แล้วคุณจะได้สมปรารถนานั่นเองค่ะนะคะ สิ่งที่ท่านประทานให้คุณอีกไม่ช้าค่ะ สิ่งที่คุณลงมือทำบางคนลงมือทำแล้วนะคะ แต่บางคนก็นะคะ อาจจะได้แบบได้มาแบบงงๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 ไปเลย นี่คือฮ่องเต้ The Emperor รวย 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 รวยฉ่ำฉ่ำ นี่คือจินซีฮ่องเต้ ฮ่องเต้ที่มั่งคั่งร่ำรวยที่สุด นี่คือแดนมังกร นี่คือมังกรไปเลยค่ะ ตรงไหนที่มีมังกรช่วงนี้นะคะ วัด วัดก็มีมังกร มังกรก็คือพญานาคนั่นแหละค่ะ ปีมะโรงนั่นแหละค่ะนะคะ ปีใหม่ของคนจีนพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เป็นวัน พรุ่งนี้ถึงจะเป็นตรุษจีนใช่ไหมคะ เฉลิมฉลองปีใหม่ของตรุษจีนใช่ไหมคะทุกคน นั่นแหละค่ะ แล้วถ้าใครทำงานบริษัทลาไม่ได้ ไปวันหยุดของคุณก็ได้ค่ะ จะได้ไม่เปียดไปเบียดเบียนกับคนอื่นแล้วอารมณ์เวลาคนไปเยอะๆใช่ไหม อารมณ์คุณก็จะร้อนไม่เอาค่ะ ไปวันที่คุณรู้สึกสบายใจ นั่นเองค่ะ แล้วความมั่งคั่งร่ำรวยจะเกิดขึ้นกับคุณ นี่คือ The Emperor บางคนจะได้ทำงาน ได้ทำโปรเจกต์นะคะ กับคนต่างชาติจะได้มีช่องทางในการสื่อสารและเงินเงินของคุณจะเป็นเงินตราเป็น ยู เอส ก็ได้ นั่นเองนะคะ นี่คือเงินเข้าทาง ยู เอส ด้วยนะคะ ยู เอส ก็คือเงินตราต่างประเทศ นั่นเองนะคะ เป็นดอลลาร์นั่นเองนะคะ ทุกคน และเป็นเงินบาทด้วยก็ได้นะคะ คุณอาจจะได้เดินทางไกลนะคะ ไปเชื่อมนะคะ ไปดูสินค้า ไปดูผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ หรืออะไรก็ตาม สิ่งที่คุณจะได้มาคือรวย รวยเหลือๆ รวยรวยรวยฉ่ำๆ นั่นเองค่ะ นี่คือ The Emperor นะคะ แต่นะคะ คือ The Emperor อ่ะ มันดีทุกอย่างอยู่แล้วแหละ แต่ข้อเสียของเขาคืออะไรรู้ไหมคะทุกคน ด้วยความเขาเป็นคนเก่ง เป็น คุณว่าจินซีฮ่องเต้เก่งไหมคะ นั่นแหละค่ะ ความเก่ง ทุกคนมีความเก่ง และทุกคนจะต้องมีจุดบอดนะคะ หาจุดบอดของตัวเองให้เจอ แล้วระวังแค่นั้นเองค่ะ นะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ นะคะ ต่อค่ะ นะคะ แล้วท่านอยากจะบอกอะไรคุณอีกคะ ทุกคนนะคะว้าทุกคนนะคะนี่คือนะคะนี่คือรวยรวยเหลือๆรวยฉ่ำๆรวยล้นๆคุณจะมีเงินเงินที่คุณปรารถนาเหรอคะคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนานี่คือท่านมอบให้คุณเลยค่ะการเงินคุณจะมีเงินเก็บเงินออมถ้าคุณตอนนี้คุณว่าเอ้ยโปรเจกต์นี้คุณต้องรอเงินก่อนไม่ต้องรอค่ะลงมือทำเลยแล้วเงินคุณจะเข้ามาคุณจะเห็นช่องทางที่จะนำเงินเนี้ยมาสร้างโปรเจกต์ของคุณได้นะคะหรือบางคนจะมีเงินเข้ามาเลยค่ะนะคะมีเงินแล้วมีเงินเก็บเงินออมเข้ามาหาคุณมันถึงเวลาฤดูกาลแห่งการเก็บเกี่ยวของคุณแล้วนั่นเองค่ะเศรษฐกิจบริษัทของคุณก็จะมีแต่ความเฟื่องฟูในปีหกแปดนี้แหละค่ะทุกคนบางคนบอก ทักมาถามแม่หมอนะบอกว่าแม่หมอจุดธูปนู่นนี่นั่น เราบอกเลยนะทำวันไหนก็ได้นะจ๊ะทุกคนจ๋าและที่สำคัญจุดธูปสิบหกดอกนะคะหรือสามสิบหกดอกสิบหกดอกเดี๋ยวเราปักไว้ข้างล่างนะคะใต้เม้นต์นะไปอ่านใต้เม้นต์ที่เราปักหมุดนะคะที่เราปักหมุดล่าสุดนะในคลิปนี้แหละค่ะนะคะถ้าใครอยากปักธูปนะคะสิบหกดอกเพื่อได้โชคลาภอันนี้เราบอกเลยนะแล้วก็เตรียมเงินเก้าบาทไปด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็ท่องตามที่เรานะคะ เอ่อทิ้งข้อความไว้คอมเมนต์ที่ปักหมุดบนสุดนะคะนะคะมาค่ะแล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจะทุกคน นี่คือท่านท่านลงมาบอกคุณเลยท่านลงมาจุดธูปสิบหกดอกจุดธูปสิบหกดอกแล้วทำตามใต้คอมเมนต์แล้วคุณจะได้โชคครั้งใหญ่รวยเรือรวยล้นรวยฉ่ำๆถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะมีผู้ชายเข้ามาอุปถัมภ์ถ้าคุณทำอะไรคุณทำกับกับผู้ชายนะคะคุณอยากได้อะไรคุณมีหุ้นส่วนคุณจะต้องหุ้นส่วนกับผู้ชายถ้าคุณเป็นผู้หญิงแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณลงมือทำเลยค่ะเมกะโปรเจกต์นี่คือนะคะเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะนี่คือเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะ ท่านมาบอกเลยค่ะนะคะที่คุณขอไปจากท่านคุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองสิ่งที่คุณปรารถนาคุณเตรียมตัวเลยค่ะนะคะโอกาสของคุณโอกาสแต่ละคนมาไม่เหมือนกันนะเมื่อโอกาสมาถึงให้รีบคว้า รีบคว้าแล้วก็รีบลงมือทำเมื่อรู้ก่อนเห็นก่อนลงมือทำก่อนการลงมือทำต้องมี พี ดี ซี เอ แล้วก็พาย อาร์ ยกกำลังสองเราจะบอกเสมอ P นะคะ planning นะคะ D D ก็ดูนะคะ P D C C ก็คือเช็ค เช็คความละเอียด A A ก็คือ action ลงมือทำ Pi report Pi R ยกกำลังสองมี report report ก็คือรายงาน เสร็จแล้วรีวิวนะคะ ยกกำลังสองก็คือรีวิว ต้องรีวิวความคืบหน้าว่าเฮ้ยเราทำแบบนี้เราทำออกมาแล้ว มันดีหรือมันไม่ดีนั่นเองนะคะ แล้วคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่คุณไปขอพรท่าน สิ่งที่คุณกำลังจะขอพรท่าน ท่านประทานให้คุณรวย รวยเรือรวยล้นรวยฉ่ำฉ่ำนี่คือคลังสมบัติของท่านที่ท่านเหยียบไว้แล้วท่านจะมาประทานพรให้คุณนั่นเองนะคะ ยิ่งคุณเป็นผู้ชายนะ ลงมือทำเลยค่ะ คุณโคตรเก่งเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้โชคชะตาวิ่งมาหาคุณแล้วค่ะนะคะ เหมือนจรวดลงที่คุณนะคะ จรวดที่ดีนะคะ เหมือนอะไรคะ เหมือนเหมือนทหารอเมริกันยกพลขึ้นบกแห่งพัทยา นั่นเองนะคะ รีบทำเลยค่ะทุกคนนะคะทำทำแต่อย่าใจร้อนนะคะ ทุกคนต้องมีแผนนะ มี planning นะคะ ทุกคนแล้วไงต่อคะ เราตื่นเต้นมากเลยค่ะ ทุกคนนะคะ แล้วไงต่อคะ ท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะนะคะ Chariot เป้าหมาย นี่คือเป้าหมายคุณตั้งเป้าหมายไว้แล้วใช่ไหมคะ นี่คือเป้าหมายแน่นอนคุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศเตรียมตัวทำวีซ่าทำอะไรเลยค่ะ เพราะขึ้น The Emperor แล้วก็ The Chariot เมื่อคุณตั้งเป้าหมายเรียบร้อยแล้ว The Chariot คือนะคะ ราชาผู้คงกระพันผู้มีเป้าหมายนะคะ สู้เพื่อสู่เป้าหมาย ดีกว่าไม่ได้ตั้งเป้าหมายไว้ แม้มันจะสมมุติว่าคุณตั้งเป้าหมายว่าให้คุณสอบได้ที่หนึ่งนะคะ ดีกว่าไม่ได้ตั้ง พอคุณสอบแล้วคุณได้ที่สองก็ยังได้ที่สองเมื่อคุณวิ่งแข่งขันคุณคิดว่าคุณจะชนะตั้งเป้าหมายว่าคุณจะต้องชนะ แต่คุณไม่ชนะ คุณก็ยังได้ที่สองนี่คือเป้าหมายความสำเร็จอย่างน้อยก็ได้ลงมือทำนั่นเองนะคะ นี่คือเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ใช่ไหมคะสิบปีหรือห้าปีหรือปีนี้เหมือนแม่หมอเนี่ยค่ะ ตั้งเลยห้าปีสามปีหนึ่งปีนะคะ จะได้อะไรแม่หมอตั้งไว้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตั้งเป้าหมายแล้วความสำเร็จในด้านการงานของคุณนะคะ จะประสบความสำเร็จเมื่อคุณมีเป้าหมายท่านบอกเลยว่า ให้คุณตั้งเป้าหมายแล้วสิ่งที่คุณจะได้มาคือความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการงานการเงินความมั่งคั่งร่ำรวยความว่าอาสัวจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะสี่ดาบนะคะสี่ดาบสี่ดาบคือการรอนะคะ จังหวะชีวิตคิดทบทวนนะคะ ไม่ใช่อย่าวู่วามพอไพ่ออกมาดีคุณก็บอกว่าอุ๊ยแม่หมอบอกว่าลงมือทำนะคะสี่ดาบหมายถึงว่าการรอบางสิ่งบางอย่างจังหวะชีวิตอาจจะรอคิดทบทวนนิดนึงสี่เดือนสี่วันสี่สัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ รอการคิดทบทวนเมื่อได้โอกาส กระโจนเลยค่ะ เมื่อได้เวลาหรือโอกาสคุณคิดว่าเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วล่ะ ลงมือทำเลยค่ะนะคะ เมื่อถึงเวลาคุณจะรู้ คุณจะรู้แมทของคุณเองว่ามันถึงเวลาหรือยัง เหมือนแม่หมอคิดหัวข้อเนี้ย เฮ้ย จะทำวันไหน อ๋อ มันถึง มันถึงเวลาต้องทำวันนี้นะ เราก็ทำวันนี้ เราต้องลิสต์หัวข้อด้วยนะคะว่าแบบว่าจะต้องทำวันไหน เนี่ยค่ะ ต้องมี planning แบบนี้ค่ะ ทุกคนนะคะ แล้วไงต่อคะ สามดาบ Three of Swords เป้าหมายของคุณแน่นอน เป้าหมายมันจะต้องมีอุปสรรคและปัญหา ให้เรียนรู้ว่าอุปสรรคปัญหามันจะนำพาบทเรียนที่ยิ่งใหญ่มาให้คุณนั่นเองสามดาบนะคะ ความท้าทายนะคะ เมื่อคุณเจออุปสรรคปัญหาทุกอย่างมันเจอนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปตื่นมานะคะ พรุ่งนี้ตื่นมาตอนเช้า คุณไปทำงาน คุณก็ต้องเจอปัญหา เพราะฉะนั้นปัญหามันอยู่รอบตัวเรา แค่เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันและเป็นเพื่อนมันเท่านั้นเองค่ะ ทุกคนค่ะ แล้วไงต่อคะนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 และความสำเร็จก็จะมาเมื่อเรียนรู้นะคะ ปัญหาและให้เป็นปัญหาเป็นครูหรือเพื่อนในชีวิตของคุณ อ๋อ ปัญหาเหรอ มานี่ มาเข้ามา มาแล้ว มาแล้ว เราไม่ได้ เราไม่ได้ไล่นะ เมื่อเธออยากออกไปก็ออก หรือเธออยากอยู่กับเรานานๆ เราก็ไม่ว่านะคะ แต่ก็พูดกับเขาแบบเนี้ยเออ แล้วเราก็จะลืมปัญหาไปเลย แล้วเราก็จะมีความสุข และนี่คืออะไรคะ นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณปรารถนา ครอบครัวของคุณ ถ้าคุณเจอปัญหาเรื่องครอบครัวมีปัญหา ความสุขกำลังจะเข้ามานะคะ เรียนรู้เกี่ยวกับปัญหา และเอาชนะมัน เอาชนะแบบความใจเย็น แบบมีสติ นั่นเองค่ะนะคะ ไม่มีใครอยู่ขับฟ้า จำไว้นะคะ บทเรียนของชีวิตของคุณมีแค่สี่ข้อ หนึ่ง อย่าแคร์คนนะคะ อย่าแคร์คนอื่น อย่าแคร์คำพูด อย่าให้ราคาคนอื่น สอง นะคะ สอง นะคะ คุณดูแลสุขภาพตัวเอง ดูแลเลยค่ะ สุขภาพตัวเอง เมื่อคุณมีความคิดขนาดไหน คุณอยากลุกไปทำ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณนอนบนเตียง คุณก็ไม่สามารถลุกขึ้นไปทำได้ นั่นเอง เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพ เมื่อคุณมีสุขภาพที่ดี คุณจะไปลุกทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ นั่นเองค่ะ นะคะ และที่สาม ควรรักและเคารพตัวเอง ควร นี่สำคัญเลยนะคะ ข้อที่สาม ควรรักและเคารพศรัทธาในตัวเอง อย่ารอให้คนอื่นมารักเรา จงรักตัวเองในทุกๆวัน เราตื่นมาตอนเช้านะคะ เราได้ลืมตา บางคนหลับไปแล้วไม่มีโอกาสได้ลืมตา หลับไปแล้วไม่มีโอกาสได้หายใจ เพราะฉะนั้นอย่าลืมรักตัวเองนะคะ และที่สำคัญเป็นคนดีนะคะ เป็นคนดี ความดีนี้แหละค่ะ จะทำให้ทุก ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จากร้ายมันจะกลายเป็นเบาขึ้นมาทันที ข้อที่สี่นะคะ อย่าอย่าคิดว่านะคะตัวเองเหนือกว่าใคร อันนี้ข้อที่สี่สำหรับเราเราคิดว่าเป็นข้อที่แบบไคลแม็กซ์เหนือฟ้ายังมีฟ้า นั่นเองอย่าคิดว่าคุณเก่งคุณเด่นคุณดีแล้วไม่มีใครแทนที่ได้นะคะ ทุกวันนี้โลก เอ ไอ เข้ามา คนรุ่นใหม่เข้ามาแทนที่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นตรงพัฒนาตัวเอง และบางคนคิดว่าอุ๊ยมีเด็กรุ่นใหม่เข้ามาก็ทำตัวนิ่งเฉย อย่างนี้ก็เหมือนคนไร้ค่า ไม่เอา อย่าลืมว่านะคะ เหนือฟ้ายังมีฟ้า นั่นเองนะคะ ภูเขาต่อให้สูงขนาดไหน ก็นะคะ ไปถึงท้องฟ้าไม่ได้ จริงไหมคะ นะคะ เพราะฉะนั้น จำไว้นะคะ เหนือฟ้ายังมีฟ้านะคะ เหนือเราไม่สามารถสูงกว่าภูท้องฟ้าได้จริงไหมคะ ภูเขา และที่สำคัญเรานะคะ ถึงเราจะต่ำแค่ไหน ถึงตัวเราจะต่ำแค่ไหน แต่ดินก็ต่ำกว่าเรา จริงไหมคะ ให้เป็นบทเรียนนะ ถึงเราจะต่ำแค่ไหน อย่ามองตัวเองต่ำต้อย ถึงเราจะต่ำแค่ไหน ดินก็ต่ำกว่าเราอยู่นั่นเอง ถึงใจ เอ่อ ถึงใจเราจะเล็กแค่ไหน ถึงคนบางคนจะมองว่าใจเล็ก เอ่อ เราต่ำเตี้ยเลี่ยดิน คำพูดเนี้ย เราอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่ เราไม่อยากพูดคำนี้นะคะ แต่ถึงใจเราจะเล็กแค่ไหน แต่น้ำใจเรากว้างใหญ่ไพศาลมาก นั่นเองแล้วเราจะชนะใจตัวเองได้นะคะ ไม่มีใครอยู่บนคับฟ้า ไม่มีใครอยู่อยู่ชั่วนิรันดร์ค่ะทุกคนนะคะ ถึงคุณจะใหญ่แค่ไหน สุดท้ายตัวคุณก็เล็กกว่าลงอยู่ดี จำไว้นะคะ ถึงคุณจะใหญ่คับฟ้าแค่ไหน สุดท้ายตัวคุณก็เล็กอยู่ลง เล็กกว่าลงอยู่ดี เพราะฉะนั้นเราชอบมากคำคมนี้นะคะ ของอาจารย์จตุพลชมพูนิชนั่นเองนะคะ เราให้เครดิตอาจารย์แล้วยังไงต่อคะ สิ่งที่คุณจะได้มานะคะ สิ่งที่คุณจะได้มาคือความสุขครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือ The Wheel of Fortune ดวงชะตาของคุณได้เปลี่ยนแปลงแล้วยินหยาง ในร้ายมีดี ในดีมีร้าย หรือว่าในดีมีดี ให้คุณเมื่อคุณเข้าใจธาตุทั้งสี่ สีดำยังมีสีขาว สี สีดำยังมีสีเหลือง สีเหลืองยังมีสีดำ ในร้ายมีดี ในดีมีร้าย ดินน้ำลมไฟนะคะ The Wheel of Fortune ดวงชะตากำหนดให้คุณได้พบสิ่งนี้ เมื่อเวลาถึงเวลาท่านไฉ่ซิงเอี๊ยะจะมอบนะคะ สิ่งนี้ให้กับคุณนั่นเองให้คุณได้มาเจอคลิปนี้ ความ มั่งคั่งร่ำรวยกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองค่ะนะคะ เมื่อดวงชะตาของคุณเปลี่ยน บางคนอาจจะไม่ได้ดูคืนนี้นะคะ เมื่อถึงเวลาถึงโอกาสชะตาจะดลใจให้คุณมาเจอคลิปนี้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ นะคะ มาค่ะ แล้วท่านอยากนะคะ ความสำเร็จนะคะ มาค่ะ ขออนุญาตนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ แล้วคุณจะได้นะคะ บางคนได้แล้วล่ะค่ะ แตะเอียหรือเปล่าคะทุกคน บางคนได้แตะเอียหรือเปล่าคะนะคะ ทุกคน นี่คือหกเหรียญนะคะ คุณจะมีเงินเก็บเตรียมตัวนับเงินนับทองเลยค่ะ เงินเก็บเงินออม บางคนจะมีคนเอาเงินมาให้นะคะ หรือบางคนนะคะ วันนี้แหละเป็นวันที่โชคดีของคุณชะตาของคุณกำลังจะเปลี่ยนแล้ว นั่นเองนี่คือ Six of Coin การเงินจะหลั่งไหลเข้ามานั่นเองนะคะ คุณเตรียมตัวรับรับความมั่งคั่งร่ำรวยได้เลยค่ะ ไม่มั่งคั่งร่ำรวยได้ไงคะ จินซีฮ่องเต้แล้วก็ เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะมาประทานทั้งสององค์ ทั้งสองที่นะคะ ใครอยู่ต่างจังหวัด เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะนะคะ ไหว้ฟ้าไหว้ดินก็ได้ค่ะ สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน ท่านรับรู้ค่ะทุกคน ถ้าหรือเมืองนอกก็ได้นะคะ เพราะว่า เอฟ ซี เราเป็นคนเมืองนอกเยอะนะคะ อยู่ต่างประเทศเยอะนะคะ แล้วก็นะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็เยอะนะคะ ถ้าในศาลจีนนะคะ ในศาลจีนใช่ไหมคะ มีนะคะ ก็ไปไหว้ แต่ถ้าไม่ต้องไปเดินทางไกล ไหว้ฟ้าไหว้ดินจุดธูปสิบหกดอกก็ได้เหมือนกันนะคะ ทุกคน อันนี้ทริคง่ายๆ เดี๋ยวเรานะคะใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ทุกคนแล้วไงต่อคะ ทุกคน นี่คือปัญหาอุปสรรคนะคะ ปัญหาที่คุณจะเจอนะคะ หรือคุณเจอแล้วแหละนะคะ มันกำลังจะเปลี่ยนผ่าน คุณกำลังท่านกำลังเคลี้ยงดาบออกไปจากคุณ นี่คือดาบงมแมลงย้อนสอนไป คุณไม่กลัวสิ่งใดแล้วนั่นเองนะคะ นี่คือนะคะสิบดาบ ปัญหาอุปสรรคที่คุณเจอณตอนนี้มันกำลังจะคลี่คลายลง เพราะว่า The Wheel of Fortune กำลังเปลี่ยนไปนั่นเองนะคะ ดวงชะตาของคุณโชคชะตาของคุณ ท่านได้นำพาและได้ประทานพรความสำเร็จอีกไม่นานชะตาของคุณกำลังจะไปสู่ทิศทางความมั่งคั่งร่ำรวย นะคะ ที่คุณเจอมาห้าดาบนะคะ ปัญหาอุปสรรคที่คุณเจอมาคุณได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว บทเรียนในชีวิตที่สำคัญจำไว้ถ้าคุณจำอะไรไม่ได้ ทุกคนเก่งขนาดไหน สุดท้ายคุณก็เล็กกว่าลงอยู่ดีค่ะคำนี้จำไว้นะคะ ต่อให้ใครเก่งขนาดไหน อย่าคิดว่าตัวเองเก่ง สุดท้ายคุณก็แค่คนตัวเล็กๆที่อยู่ในกล่องโลงเท่านั้นเองค่ะ เมื่อเจออุปสรรคปัญหาให้คิดแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณมีลมหายใจจงสู้ค่ะ แล้วท่านจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ท่านอยากบอกอะไรคุณอีกคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Temperance นะคะ Temperance นะคะ เตรียมตัวบอกเลยนะคะ การเงินความมั่นคงในชีวิตของคุณ การเปลี่ยนผ่าน เห็นไหมคะ มุมโบแรง มุมโบแรง สิบดาบนะคะ ปัญหาที่คุณเจอแบบหนักหน่วง ทุกสิ่งทุกอย่าง การเงินทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ มันกำลังจะเปลี่ยนไป ชื่อเสียงระฆังทองของคุณจะดังกังวาน ถ้าใครอยู่กรุงเทพหรืออยู่วัดไหนตีระฆัง สวดมนต์แล้วตีระฆังอยู่อยู่ต่างประเทศ สวดมนต์นะคะ ไม่ต้องจุดธูปก็ได้นะคะ สวดมนต์ก็ได้ค่ะทุกคน แล้วเสียง เสียงสวดมนต์ของคุณเสียงสวดออกเสียงก็ได้นะคะ แม่หมอบางทีแม่หมอ แม่หมอเป็นคนชอบสวดออกเสียงนะคะ สวดมนต์ออกเสียงเลยค่ะทุกคน และทุกครั้งเราจะเอ่ยชื่อตัวเองค่ะ เราไม่ ไม่วันไหนไม่มีไม่เอ่ยชื่อตัวเองนะคะ ชื่อนามสกุลเลขที่บัตรประชาชนสวดมนต์ทุกครั้ง เราจะต้องเอ่ยชื่อเรา เพราะนั่นคือเนื้อนาบุญของเราที่เราสร้างเป็นฐานบุญให้กับตัวเราเองนั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 และนี่คือความสำเร็จที่ท่านจะประทานพรให้กับคุณนั่นเองค่ะ นี่คือ Temperance เตรียมตัวรวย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 น้องนาจามาให้เลยค่ะ ท่านจะให้น้องนาจาเอาเงินหอบเงินหอบทองหอบอะไรคะ พวงเงินพวงทองมาให้คุณเลยค่ะ ชื่อเสียงของคุณด้านการเงินจากที่คุณมีปัญหานะคะ หรืออะไรก็ตาม เตรียมตัวเฉลิมฉลอง นี่คือเทพเจ้าไฉสิงเอียะนะคะ ท่านประทานให้คุณ นี่ค่ะ ทั้ง อุ๊ย เราจะวางยังไงดีอะทุกคนนะคะ เราจะวางยังไงดีอะทุกคนนะคะ แป๊บนึงนะคะ ทุกคน นี่คือท่านมาประทานพรให้กับคุณทุกๆคน นี่คือรูปของท่านสองอันเลยนะคะ ทุกคนนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงการเงินของคุณท่านจะให้น้องนาจาส่งเงินมาให้คุณเลยค่ะ คุณเป็นเหมือนดั่งลูกเทพนะคะ ท่านประธานท่านมองเห็นตัวคุณแล้วค่ะ สิ่งที่คุณจะได้รับรวยเหลือๆรวยรวยรวยจุกๆปัญหาอุปสรรคที่คุณเจอมานะคะ ที่คุณเจอมามันจะผ่อนคลายภายในเดือนนี้แหละค่ะ ยิ่งคุณไปไหว้เดือนนี้นะคะ แม่หมอนะคะ เดือนนี้ไปไหว้ไม่ได้ บางคนบอกแม่หมอวันนี้ไปไหว้ไม่ได้ แล้วแต่บุญภาวาสนานะคะ ทุกคนเอาที่ทุกคนสบายใจ โชคลาภแต่ละคนมีไม่เหมือนกัน เมื่อไม่ถึงเวลา เมื่อไม่ถึงจังหวะชีวิต คุณก็ไม่สามารถไปไหว้ได้เหมือนกันนั่นเองนะคะ ทุกคน และวันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ